สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่สองนะครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่สามนะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้มัดรวมสีนอยนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ตลกตัวเองเนาะนะครับก็มีพี่ๆสมาชิกแซวกันหลายท่านเลยนะครับผมในช่องทาง YouTube นะครับเนาะเมื่อวานนะครับผมอาจจะเบลอๆนิดหนึ่งนะครับในโค้งสุดท้ายเนาะผมลืม ลืมลงเลขวิ่งให้นะครับเนาะเนี่ยผมเริ่มเริ่มผิดตั้งแต่ตัวนี้แล้วนะครับเริ่มผิดตั้งแต่ตัวนี้แล้วนะครับแล้วก็ ลืมลงเลขวิ่งให้พี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆสมาชิกนะครับคอมเมนต์มาว่าแอดสรุปให้วิ่งตัวไหนนะครับรูดตัวไหนนะครับเมื่อวานนี้เนาะก็ต้องขอโทษจริงนะครับยอมรับว่าในในโค้งสุดท้ายนี่ผมผมเบลอนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมออกกะมานะครับออกกะมาแล้ว บางทีเราไม่ได้นอนนะครับก็เบลอไปนะครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยด้วยวันนี้นะครับวันนี้ถือว่ามาเต็ม ถึงอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับแปดสิบ เก้าสิบนะครับ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็ขอให้มาในตัวนี้ตัวเจาะก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาสรุปก่อนนะครับพี่ๆ พูดเยอะแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวจะรำคาญกันนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับในโค้งสุดท้ายมัดรวมสีนอยนะครับผมให้เก้ากับสามไปนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าพี่ๆเอาสามหรือเก้าไปรูดเนาะนะครับ ก็ถามว่ามาไม่มานะครับพี่ๆดีแล้วที่ผมไม่ให้ <laughs> นะครับไม่มานะครับเมื่อวานนี้แต่มาในเลขตารางแทนนะครับเมื่อวานนี้เลขตารางก็ถือว่ามาอยู่นะครับเมื่อวานนี้ เรามาดูนะครับผมเฉพาะกิจ นะครับหนึ่งศูนย์สามกับเจ็ดห้านะครับในรอบแรกของเราเนาะ ในตัวเด่นเนี่ย ในตัวประกบคู่นะครับก็ใครเอาสามเนาะไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ๆเข้าไปที่สามศูนย์ศูนย์สามนะครับในรอบนี้ นะครับ ส่วนในรอบพิเศษนะครับหกหนึ่งสี่หกหนึ่งนะครับของเราของเราไม่มีนะครับพี่ๆเสียดายเนาะ นะครับมีแค่หนึ่งนะครับผม ส่วนในรอบปกตินะครับสามแปดศูนย์กับศูนย์ศูนย์นะครับสามแปดศูนย์กับศูนย์ศูนย์ของเรา อืมเน้นสามแปดแต่สามแปดเขามาอยู่ข้างหน้านะครับ เนาะสามแปดมาอยู่ข้างหน้า สำหรับใครที่จับวินในเลขตารางนะครับเข้าไปที่สามตัวสองตัวนะครับพี่ๆสามนะครับแปดศูนย์นะครับเนาะแล้วก็สองตัวด้วยนะครับถ้าเกิดใครจับวินที่ที่ตารางก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนในรอบ วี ไอ พี เก้าสี่หกกับหนึ่งสี่ของเราอันนี้ก็ไม่มีนะครับโอ้ยนะครับพี่ๆเนาะน่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายเมื่อวานนี้นะครับผมเนาะไม่มาในตัวเน้นตัวเจาะเลยนะครับสรุปแล้วนะครับพี่ๆมาแค่รอบเดียวก็คือเฉพาะกิจในรอบนี้ นะครับแล้วก็เลขตารางสามแปดศูนย์นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม เมื่อวานนี้วันนี้ขอแก้ตัวก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนไว้เช่นเคยแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งเข้ามาหรือผ่านเข้ามาแล้วมาเจอนะครับในช่องทางแนวทางของเบาหลองก็ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจก็เข้าไปทักทายได้นะครับ ก็ อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับนะครับแนวทางของเรา แนวทางของเรานะครับพี่ๆวันนี้ ผมให้ไปที่เลขสามนะครับเลขสอง เลขหก เลขเก้า เลขห้านะครับแล้วก็เลขสี่ นะครับผม มีเก้ามีหกมีสามมีห้ามีสองมีสี่นะครับ วันนี้สายวิ่งนะครับไม่ลืมนะครับวันนี้ไม่ลืมเนาะ วันนี้สายวิ่งสายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เก้านะครับวันนี้ไม่มาเมื่อวานนี้ไม่มาเนาะแต่วันนี้ก็เด่นอยู่นะครับ วิ่งเก้าให้รูดไปที่เลขสอง วิ่งเก้ารูดสองนะครับตัวเจาะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ สองสาม สองสี่ สองห้า สองหกนะครับผมวันนี้มาในในเลขตัวเด่นประกบคู่เลขเลขเรียงเลยนะครับสาม สี่ ห้า หกเนาะขอให้มาก็แล้วกันนะครับพี่ๆวันนี้ ตัวเน้นมาดูนะครับตัวเน้นตัวเจาะ สองหก เก้าหก เก้าสาม สองสี่นะครับพี่ๆนี่เลยเนาะ สอง สองกับเก้านะครับใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะจับวินที่เลขตารางได้เลยเมื่อวานนี้ก็มาสามตัวเนาะสามแปดศูนย์แปดศูนย์นะครับ สามตัวนะครับสามตัวก็จะเป็นในที่ สองเก้าหก เก้าสองหกนะครับตัวเดียวกันเนี่ยครับพี่ๆเนาะตัวเดียวกัน เก้าสองสี่นะครับผม นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะนะครับผมเนาะแก้ตัวจากเมื่อวานนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ ขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับที่มีส่วนร่วมเข้ามารับชมคลิปนะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ